สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล กระบะที่สองของวัน เริ่มผสมปูนนะคะเนาะ กระบะแรกหมดแล้ว กระบะที่สอง
ใส่ใส่ก็ได้
ของวันนี้ค่ะ
ผัว
ให้เอาคุนะคะ
ผัว เอามือจกเหรอ
ไม่ใช่ เอาคุตัก
อู้
ฉลาด
อู้
อะไรเมื่อเพตาสักที
เยอะไหม
เอาปูนึง
เอาปะ
อืม พอเลยต้มเลย
ก่อนไปทางนู้นเลย
ตักใส่ถังลงไป
แล้วก็
ทางนี้ก็ผสมปูนกระบะที่สองของวันนี้ ส่วนแอดไนก็ <coughs> เริ่มก่อตรงนี้แล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้ว ปักต่อ แล้วเราจะไป แล้วรอบมันอะไร ก็พักแล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราจะตัก ใส่คู่ ไป ไปฝั่งโน้นเพราะว่าก็เริ่มใช้แบบเอ็กซ์ไปแล้ว ก็
เอาไปค่ะเธอเกียร์ตอยค่ะ ตานายเอาเก้าอี้ไหม
เดี๋ยว ไป ทำเสร็จหน่อยแล้วก็จะไปดูคลิปก่อน
แม่ นึกว่าจะเอาเก้าอี้เราจะเอาให้เนี่ย แบ่งงานกันทำนะคะ ลุงกับ เอิร์ธก็เป็นแผนกผสมปูน ตักปูน หยิบอิฐบล็อก ส่วนแอดไนก็ก่อนะคะเนาะ เดี๋ยวตอนฉาบ พี่ก็จะช่วยฉาบ อืม ขีดอินทงปุยดินเจาะเซตาบาย อะไร <laughs> สมองไม่ดีแล้วเจ้านะ <laughs> ทำไปทั่ว ตาไปไหนเหรอ เจ้าใส่เจ้าใส่เสื้อสามชั้นเลยเหรอ
ขี้
<laughs>
แม่พูดสอนถามได้ปะ
ฮะ
สอนถาม
สอสาง <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ